สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทดลองให้ดูนะครับว่า สามอย่างนี้ก็คือน้ำส้มสายชู โซดาและส้มนะครับ อันไหนที่จะทำให้ลูกโป่งแตกได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาจะมาทดลองกันอย่างแรกคือน้ำส้มสายชูนะครับ ไม่แตกนะครับ อย่างที่สองโซดานะครับ ก็ไม่แตกนะครับ ทีนี้เป็นส้มนะครับ โดยที่เราจะใช้เปลือกส้มนะครับ สรุปคือเปลือกส้มนะครับ ที่ทำให้ลูกโป่งแตกได้นะครับ เนื่องจากว่าในเปลือกส้มมันจะมีสารระเหยชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถละลายผิวยางได้นะครับ ตัวเดียวกับที่เขาเอาไปใช้ในละลายในน้ำยางพารานะครับ จึงทำให้ลูกโป่งมันแตกได้นะครับ ส่วนโซดากับน้ำส้มสายชูนั้นมันถึงจะเป็นกรดนะครับ แต่มันเป็นกรดแบบอ่อนๆ ซึ่งให้คนกินได้นะครับ เลยไม่สามารถทำให้ลูกโป่งแตกได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก้าวเท้าเล่าความด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน ขอบคุณครับ